ดวงชะตาท่านที่เกิดลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนพฤศจิกายนมีมุมของดวงชะตาที่จะประสบความสำเร็จจากสภาพที่เป็นไปและมีมุมที่จะมีมงคลชัยให้ได้เงินก้อนใหญ่อย่างคาดไม่ถึงแบบไม่นึกไม่ฝันมีโอกาสเพราะบุญเก่านำพาบุญนำพาวาสนานำส่งกุศลหนุนนำทำให้มีเงินมีทองมีความสำเร็จเกิดขึ้นแบบเหมือนผีจับยัดฟันธง ดวงชะตาชาวราศีพิจิกเนี่ย เห็นได้ชัดว่าในเวลานี้ถ้าดูจากในรูป เห็นไหม ลัคนาราศีพิจิกเลข3เป็นเทพประจำตัวหรือดาวประจำตัวตามหลักเกณฑ์โหราศาสตร์เรียกว่าดาวอังคาร ดาวอังคารเห็นไหมปัจจุบันโคจรอยู่ในเรือนสุภะเรียกว่าตนุสุภะ ตนุสุภะอริสุภะ สุภะแปลว่าความสำเร็จ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นในสภาพเป็นนิดเป็นประเป็นอะไรก็แล้วแต่ถ้าดาวประจำตัวหรือดาวในเรือนใดไปอยู่ในสุภะเนี่ยแปลว่าสำเร็จ ที่สำเร็จเป็นประแปลว่าทำไม่ถึงร้อยคาดไม่ถึงว่าจะสำเร็จ นะทำไม่ถึงเป้าหมายดังที่ตั้งเอาไว้แต่ก็สำเร็จ บางเวลานะเราขยันให้เต็มที่ผิดเวลาผิดสถานที่ก็ไม่ดีแต่บางเวลานะเหมือนผีจับยัดในเวลานี้อาจารย์ดูว่าเดือนพฤศจิกายนเนี่ยชาวราศีพิจิกจะเหมือนผีจับยัดขอให้เพียงได้ออกแรงทำให้เริ่มต้นทำสเกลเล็กมันอาจจะไม่พอมันจะมีเกณฑ์การขยับขยายชีวิตในการงานในความเป็นไปดาวกัมมะโคจรทับเรือนชะตา ตั้งแต่วันที่16พฤศจิกายนแล้วเล็งกับดาวพฤษฎีในมุมเล็งและเลข5จะเล็งดาวเลข1 15พฤศจิกายนไปแล้วก็คือ16พฤศจิกายน ดาวอาทิตย์จะจรเข้าทับลัคนาดาวที่เป็นดาวเจ้าเรือนการงานแล้วเล็งกับดาวพฤษฎี ใครที่ตกงาน ชาวราศีพิจิกจะได้งานใครที่งานดิวติดต่อยังไม่ได้ติดต่อไม่สำเร็จมีปัญหาหลัง16พฤศจิกายนงานผ่านสำเร็จฟันธง สมัครงานได้งาน ฟันธง หลังจากวันที่15พฤศจิกายนไปแล้วแปลว่าเดือนของคุณเดือนที่คุณจะมีความสำเร็จเดือนที่คุณจะมีดวงชะตาเปิดเดือนที่คุณจะมีดวงดี นะ เป็นอย่างนี้เลย นะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกเนี่ยอาจารย์แนะนำนะถ้าดวงดีแบบนี้ถ้าดูเรื่องเงินดาวการเงินคือดาวพฤษฎีเห็นไหม กระดุมพระต้องมาดูกระดุมพระในดวงชะตาลัคนาราศีพิจิกถัดไปทางขวามือเห็นไหมกระดุมพระเห็นไหม ธนู5เลข5เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินจรเล็งชะตาอยู่พักองศาตั้งแต่3ตุลาเล็งชะตาแปลว่าจะได้เงินที่ไม่คิดว่าจะได้ไม่คาดว่าจะมีมันจะเกิดขึ้นปรากฏมีเป็นอาจารย์แนะนำ2ประการ1ไปมองหาลู่ทางในเงินที่จะได้จากงานในส่วนใดๆหรือพยายามทำตามหน้าที่ตัวเองไปโดยเฉพาะงานขายงานไลฟ์สดขายสินค้างานให้บริการงานสิ่งต่างๆคุณอาจจะได้ทิปพิเศษได้มีโอกาสพิเศษได้ดีลพิเศษได้จ็อบพิเศษนะ ข้อ2งานจากการเสี่ยงโชคเงินจากการเสี่ยงโชคจากอะไร เลข5ดาวพฤหัสบดีพักมีกำลังตั้งแต่3ตุลาคมจนถึง14กุมภาพันธ์ปีหน้า เลข5กับเลข0เด่นให้คุณสำหรับตัวคุณที่เกิดในราศีพิจิกอย่างนี้เป็นต้น นะครับคือเห็นได้ชัดว่าชาวราศีพิจิกจะมีมุมดีๆที่เกิดขึ้นในเรื่องของการเงินอย่างเห็นได้ชัด เมื่อดูชี้ชัดถึงตำแหน่งตรงนี้อาจารย์ก็แนะนำอะไรที่เป็นเกี่ยวข้องกับเงินตั้งแต่ ต้นรัตนโกสินทร์ เงินประถมนามก็หลวงพ่อเงินไงไปไหว้หลวงพ่อเงินวัดบางคลานราศีพิจิกก็คงจะมีโชคมีชัยพอสมควรส่วนเรื่องความรัก ดาวความรักคึกคักแสดงว่าอะไร ในราศีพิจิก ใครที่มีคู่ครองหรือคนรักหรือกุ๊กกิ๊กอยู่นะกุ๊กกิ๊กก็อาจารย์สื่อความหมายถึงคนที่คบกันอยู่ ไม่ใช่แปลว่ามีภรรยาหรือมีสามีแล้วไม่มีคนอื่นนะไม่เอานะแบบนั้นไม่เอา เดี๋ยวผิดศีลเอาว่ากุ๊กกิ๊กกันอยู่อ่ะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะ คุณก็จะมีโอกาสจุกกรู แล้วก็จะเด่นชัดว่าดาวคู่จะเป็นมหาจักรแปลว่าคู่ของคุณมีความหื่นก็เยี่ยนก็หือรือที่อยากจะต้องกายคุณเหลือเกิน มีกำลังโอ้โหคึกคัก <laughs> มีความสุขไปนะใครเป็นโสดคุณก็จะมีคนเข้ามาแต่ระวัง ปากว่ามือถึงไม่ใช่ระวังไม่ใช่ ผู้หญิงเราผู้ชายนะผู้ชายก็ต้องระวังผู้หญิงมันร้อนแรงเหลือเกิน <laughs> ร้อนแรงเหลือเกินเด่นได้ชัดนะเพราะฉะนั้นเอาเลยครับว่าโดดเด่นร้อนแรงนะ ก็ขอให้คุณที่ เกิดในราศีพิจิกได้ชื่นใจว่าทั้งการงานการเงินความรักในเดือนพฤศจิกายนเด่น เป็นผลดี